เดี๋ยวเรามาลองทานขี้ริ้วแบ้นะคะ เอง ปิ้งแบ้นะคะ ก็จะเอามาทุบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฮ้อนเรา ไปที่โต๊ะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่โต๊ะนะคะ นี้เราสั่งอะไรคะคุณสน
หม้อฮ้อน
เขาเรียกหม้อฮ้อนหรืออะไรนะ
หม้อฮ้อนแพะ
หม้อฮ้อนแพะ
แล้วก็ปิ้งแพะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านปิ้งแบ้สายลมเย็น
ปิ้งแบ้สายอะไรนะ
สายลมเย็น
สายลมเย็น อันนี้ก็คือแบ้นะคะแบ้ที่นี่อะค่ะก็ตก ชุดหนึ่งอะค่ะจานหนึ่งอะค่ะ 40,000 กีบก็ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็100 บาท อันนี้ใช้เวลาปิ้งนานไหมคะ
10 นาที
10 นาทีแล้วมันเหนียวไหม อันนี้ส่วนไหนของแบ้คะส่วนสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เสียติดหนัง
อ๋อหนัง นี่แม่ปิ้งไว้เลยเหรอ
ปิ้งไว้เลย
อันนี้เหมือนเป็นเครื่องในหรือเปล่า
เครื่องในยังไม่ได้ปิ้ง
อันนี้คืออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น
อ๋อม้ามก็ยังว่าอยู่ว่าดำ
ติดหนัง
อ๋อนี่หนัง อันนี้เหมือน
กระดูกคาง
อ๋อกระดูกข้าง งั้นก็ขอสุกๆหน่อย <laughs> ปิ้งแบ้นะคะ อันนี้เปิดร้านนี้มานานหรือยังคะ
โอ้หลายแล้ว10 ปลายปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว อันนี้นะคะมือย่าง10 กว่าปีฮะ <laughs> รสเด็ดต้องรสเด็ดนี้ต้องแบบน้ำจิ้มด้วยนะ
น้ำจิ้ม
สูตรน้ำจิ้มที่นี้จะออกรสชาติยังไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆแซ่บ
แซ่บ
ๆน้ำลายสอแล้วค่ะ แป๊บเดียวสุกอ่ะ แบ้ครั้งแรกในชีวิต
โอ้เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินเลย
โอ้อร่อยอร่อย
อร่อยแล้วติดใจแล้วทำไงอ่ะ กลับไปไทยแล้วอ่ะ
กลับไปไทยก็โทรมา
อ๋อกลับไปไทยโทรมาแล้วส่งเคอรี่ไปให้ใช่ไหม <laughs> ส่ง Grab มา ส่ง Grab มา นี่นะคะ โชว์ก่อน โชว์ก่อน โอ้ ขายดีไหม ขายดีไหม
พอได้ขายอยู่ วันนี้วันเสาร์มันก็บ่ปานใดแขก
อ๋ออ๋อ แล้วฝนตกด้วยช่วงเนี้ย
ฝนมันก็ตก
แล้วนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมคะ
บ่ค่อยนี่เนาะ
ไม่ค่อยเยอะ จะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยแหละ เนี่ย มือย่างแบ้มาแล้วค่ะ10 กว่าปี แบ้ของเราในวันนี้ สับแบบเหมือนอะไรร้านข้าวมันไก่อ่ะปั๊บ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 
เบิ่งแม่
แม่อันนี้อะไรอะคะเนี่ย
ใส่เกี้ยวขา
เกี้ยวขาแล้วนี่คือไส้เหรอไส้เหรออ๋อไส้เกี้ยวขา ไส้เกี้ยวขาไส้มัดขา
แม่น
โอ้อันนี้แบ้ก็คือเนื้อแพะ อ๋อคือคนลาวเขาก็ รับประทานแพะเป็นอาหารเนาะอันนี้ก็คือเลือด
เลือดแบ้
อ๋อเลือดแบ้ อันนี้คืออะไรอ่ะแม่
อันนั้นมันเด็กอี
กระเพาะเหรอ
แม่น
กระเพาะ นี่ โหอันนี้คือเลือด งั้นแสดงว่าวันนี้ เราก็กินไอ้นี่ใช่ไหมกิน อะไรอ่ะแจ่วฮ้อนแบ้ <laughs> ก็อีกเมนูของเรานะคะตักเลยค่ะ เป็นตำแตงนะคะ พี่บอกว่าอะไรนะเอารสชาติแบบไหนเผ็ดไหมก็คือแบบว่าแล้วแต่ทางร้านจัดมาเลยค่ะ มันแซ่บมาก เฮ้ยดูนะ นี่ แซ่บแค่ไหนดู
ดีเด้อ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านแบ้สายลมเย็น ซึ่งอยู่ทางก่อนที่จะไป ปราสาทวัดพูซึ่งก่อนหน้านี้นะคะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้การได้ไปที่ปราสาทวัดพูแล้วแหละแล้วทีนี้พอตกเย็นก่อนเข้าโรงแรมที่พักอะค่ะเราก็มารับประทานอาหารเย็นอาหารเย็นมื้อแรกของการที่นี่นะคะก็จะเป็น
หม้อฮ้อน
อะไร หม้อฮ้อนแบ้แบ้ที่นี่อ่ะภาษาลาวอ่ะก็หมายถึงแพะถามว่า
แว่ แล้วก็
หม้อฮ้อนหรือแจ่วฮ้อนเนี่ยค่ะราคาที่เนี่ย 40,000 กีบตีเป็นเงินไทยก็100 บาทถือว่าถูกมากแล้วดูผัก จัดเต็มมาก นะคะแล้วก็อันเนี้ย
เป็นผักเหมือนกันครับแต่ว่า
อันนี้ก็คือผักเหมือนกัน
เรากินกับย่าง
นะ
กินกับย่างแว่
อ๋ออันนี้คือย่างแบ้โอเคอันนี้กินกับย่างแบ้อันนี้กินแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนแบ้โอเค แล้วก็มาที่สปป.ลาวนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ เบียร์ลาว ก็คือไม่ว่าจะไปที่นครหลวงเวียงจันทร์ไปที่หลวงพระบางมาที่จำปาสักก็เนี่ยค่ะเบียร์ลาวครอบคลุมพื้นที่ของสปป.ลาวนะคะถ้าเกิดว่าใครคนไทยอะค่ะที่จะเดินทางมาที่ มาท่องเที่ยวที่ปากเซ มาท่องเที่ยวที่ ปราสาทวัดพูแล้วก็ก่อนขากลับก่อนเข้าที่พักอะค่ะก็มาทานอาหารที่ร้านนี้ได้นะคะเดี๋ยวการจะมารีวิวดูนะคะว่า แบ้ย่างหรือว่าแพะย่างของที่นี่จะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ พี่คะอันนี้ขอเดี๋ยวเราขอช้อนเนาะ
ครับจะมี
ขอช้อนแล้วก็ช้อนกลางเขามีให้อยู่ น้ำลายสอแล้วว่า อันนี้นะคะเรามาดูสิ่งที่เราสั่งไว้นะคะก็จะเป็นตำแตงนะคะรสชาติแบบสีจัดจ้านมาก นะคะ ส่วนเมนูที่สองของเราวันนี้นะคะก็เป็น เนื้อแบ้ก็เนื้อแบ้ก็คือจานละ100 บาท
ครับผม
นี่เนื้อแบ้
อันนี้จะแบบเครื่องในครับตัวนี้
นะอะไรนะ
อันนี้เป็นเนื้อตัวนี้เป็นเครื่องในครับ
อ๋อ ก็คือถือว่าเป็นชุดหนึ่งเหรอ
ไม่
อันนี้ชุดหนึ่ง
อันนี้แบบเครื่องในอันนี้แบบเนื้อ
อ๋อก็คือว่าจานละ100นะ
ครับ
โอเคอันนี้ รสชาติเหมือนเนื้อย่าง อันนี้คือเครื่องในรู้เลยกลิ่นเครื่องในออกเลย เหมือนอันนี้เหมือนกลิ่นเนื้อวัวนิดนึงแล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็น แจ่วฮ้อนแบ้ ก็จะมีทั้งเครื่องในแล้วก็มีของเนื้อแบ้มาให้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ
เนื้อ
มา ขอลองกันนะคะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวให้ดูรสชาติของน้ำจิ้มนะคะ มันจะออกดำๆ พ่อบอกว่ามันจะเหมือน
พี่เพีย
กินขี้เพี้ยขมๆนิดหนึ่ง
ครับผม
อุ้ยแม่ <laughs>
อันนี้จะผักเครื่องเคียงนะ
เอาผักเครื่องเคียงเหรอ
ครับผม ทิ้งแต่ตัว แล้วก็อันนี้ผักกินไปด้วย
เดี๋ยวลอง อันนี้ผักอะไรอะ
ปีครับ
ปีเหรอ
ครับ
กินอันนี้ดีกว่า
อืม
หอม ใบอะไรไม่รู้ ใบอะไร
ตัวเมื่อกี้เป็นผักคาวตอง
ผักคาวพอง
ผักคาวตองคาวตอง
ผักนี้ก็หอม อร่อย เหนียวนิดนึงแต่ว่ามันตัดกับอันเนี้ย
ครับ
อร่อยค่ะ นี่นะคะ ส้มตำสีจัดจ้านมาก อาจจะมีกลิ่นของปลาร้านิดนึงนะคะ ไม่เผ็ด อร่อย ไม่เหม็นกลิ่นปลาร้า เราจะมาลอง แจ่วฮ้อน อันนี้คือตับใช่ปะ
ตับครับ
ลองตับ ลองตับนะคะ ตับอ่ะเขาก็คือแค่ลวก
ลวกให้สุก
ลวกให้สุกแล้วก็ขึ้น คือในเนี้
ก็มีนะครับ
ยเขาก็ ในตัวน้ำซุปอ่ะเขาก็ใส่พวกกระดูก
ก็ดู
ของแบ้มานะ เดี๋ยวเราก็จะลองคนๆแป๊บนึง คลุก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  ก็คงจิ้มอันนี้แหละ
ใช่ครับ
<laughs> คุณแม่ เฮ้ย ต้องสุกๆนิดหนึ่งสุกมากก็ไม่อร่อย ลองกินตับแบครั้งแรก
อืม ไหนนะ
นะคะ
หวาน
หวาน หวานมากเลยอ่ะหวานแล้วเด้งอ่ะ เฮ้ย
แซ่บ
อร่อย ลองอันนี้ได้ไหมขี้ริ้วเหรอเหมือนขี้ริ้วอะ
ขี้ริ้วครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองทานขี้ริ้วแบ้นะคะ ว่าลวกอีกเหมือนกัน เมื่อสักครู่นี้กินตับตอนแรกคิดว่าจะ กินแบบคาวๆอ่ะ แต่ว่าเราใช้เวลาลวกอ่ะแป๊บเดียวเองนะ พอกินมาแล้วมันเหมือนเด้งๆอ่ะ หวานอ่ะ เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าถ้าเกิดว่าหนูติดใจอ่ะทำไงลุงบอกว่าโทรมาสั่ง <laughs> งั้นก็บอกก็แซวลุงกลับไปว่าลุงส่งเคอรี่เหรอคะ สุกหรือเปล่ายังไม่รู้ สุกหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้สุกง่ายอันนี้สุกง่าย
ใช้เวลาลวกนิดนึง อ๋อสุกง่ายเหรอ
ครับ
มันกรุบกรุบไหม
ครับ เหนียวนิดนึง
เดี๋ยวนิดหนึ่งเหรอเอาไปก่อน
ลวกนานยิ่งเหนียว
<laughs> เอาเหรอ ขี้ริ้วแบ้ขี้ริ้วแบ้ครั้งแรกนะคะโอ้โอ้ กรุบ
อืมวัดวัดวัด
กรุบกรุบ
เติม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 
ต้องบอกว่า เดี๋ยวติดเรทค่ะเดี๋ยวติดเรท เอาเป็นว่าร้านนี้โอเคค่ะการแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าใครได้ มาท่องเที่ยวที่ปากเซนะคะก็ยังไงก็มาลองที่ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน
สายลมเย็นครับ
สายลมเย็นโอเคนะคะ งั้นมื้อนี้การขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามใน คลิปนี้นะคะส่วนในคลิปถัดไปนะคะกันก็ยังอยู่ที่สปป.ลาวอยู่ที่ลาวใต้อยู่เหมือนเดิมนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ